ในรูปแบบของการอบรมในเรื่องของการประกันวินาศภัยส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของการบรรยายโดยผ่านระบบออนไลน์ค่ะแต่ว่าในบางครั้งก็อาจจะมีในเรื่องของการออนไซต์บ้างแต่สิ่งที่สำคัญนะคะวิทยากรอย่างกายาเนี่ยพยายามที่จะไม่เป็นการพูดฝ่ายเดียวมากกว่าถ้าเป็นการพูดฝ่ายเดียวเราอาจจะมีความว่าเอ๊ะสิ่งที่วิทยากรพูดหรือสิ่งที่วิทยากรบรรยายไปเนี่ยมันอาจจะตกหล่นหรือมันอาจจะค้างคาใจในเรื่องของการที่ผู้รับฟังเกิดปัญหาหรือเกิดคำถามในใจเราอยากจะให้มีการโต้ตอบอยากให้มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นดังนั้นไม่ว่าจะเป็นการบรรยายโดยทั่วไปหรือจะเป็นในเรื่องของการสอบถามเนี่ยค่ะเราจะพยายามสอดแทรกในทุกช่วงของเวลาการอบรมเพื่อให้ผู้รับการอบรมเนี่ยค่ะสามารถเสนอความคิดเห็นสามารถที่จะสอบถามในช่วงจังหวะของการบรรยายได้นะคะเพื่อให้เนื้อหาหรือให้การบรรยายแต่ละครั้งของเราเนี่ยตอบโจทย์ของคนเข้ารับการอบรมมากที่สุดรวมทั้งให้เสนอหัวข้อมาเลยว่าอยากเรียนรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมมาเพื่อเราจะได้จัดสรรในเรื่องของระยะเวลาหรือจัดสรรในเรื่องของเนื้อหาให้ตอบโจทย์ของทุกๆท่านได้มากที่สุดค่ะ
สุดท้ายนี้นะครับ อยากฝากให้ทุกๆ คนช่วยกันเล่าหรือแชร์คลิปนี้ไปถึงเพื่อนๆ หรือคนรอบๆตัวคุณ เพื่อที่เราจะได้เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยกันเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการวางแผนทางการเงิน ร่วมกันสร้างสังคมไทยให้มั่งคั่ง มั่นคง ยั่งยืน และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อที่ตัวคุณเองจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆทางการเงินเหล่านี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ